ไม่ดูคลิปนี้ถือว่าพลาดนะครับ โอเคครับ วันนี้เรามาเริ่มต้นกันที่สถานีรถไฟนะครับ เวียงจันทร์นะครับ เราจะเดินทางไปที่จีนนะครับ ระหว่างเส้นทางนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เนาะ เรานั่งรถไฟเข้าไปจีนนะ จะมีเจ้าหน้าที่นะครับของรถไฟนะครับ ก็จะมาตรวจสอบนะครับ รายชื่อพาสปอร์ต แล้วก็มอบเอกสารใบเข้านะครับ ประเทศจีนนะครับ ฟอร์มกรอกเข้าประเทศจีนนะครับ เดินทางเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาถึงสถานีบ่อเต็นนะครับ ก็จะพาลูกค้านะครับ ลงจากรถไฟขบวนที่เรานั่งนะครับ ออกมาหน้าสถานีบ่อเต็น ตรงนี้นะครับ ออกมาด้านหน้าสถานีทางด้านซ้ายนะครับ ออกมานะครับ จะเป็นสถานีบ่อเต็นเพื่อนะครับ กลับเข้าไปในสถานีโดยยืนยันด้วยตั๋วและพาสปอร์ตนะครับ ตรงนี้พอเข้ามาจะมีการทำธุรกรรมในเรื่องของตม.นะครับ เพื่อเราจะออกจากสถานีบ่อเต็นแล้วกลับมาขึ้นรถขบวนเดิมนะครับ ที่เราจะมุ่งหน้าสู่ สิบสอง ปันนาหรือคุนหมิงนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณที่รอนะครับ เพื่อจะเรียกเข้าไป ใน โบกี้รถไฟนะ ตอนนี้นะครับก็จะมานั่งมีเวลานั่งกรอกนะครับ ฟอร์มเข้านะครับ ประเทศจีนนะครับ ยังไงต้องยืนยันกรอกเอกสารและเซ็นให้เหมือนที่พาสปอร์ตนะครับ รายละเอียดการกรอกยังไงสอบถามกับไกด์หรือผู้นำทัวร์ได้นะครับ อ่า ตอนนี้ก็มีเวลากรอกให้ลูกค้าได้กรอกนะครับ หลังจากนั้นครับเมื่อถึงเวลานะครับ เราก็จะมายืนรอนะครับ เพื่อโชว์ตั๋วนะครับ หรือปี้ให้กับเจ้าหน้าที่นะครับ เพื่อจะเข้าไปสู่ขบวนรถนะครับ เราเช็คดูดีๆนะครับ ดูเวลาที่เขาเรียกนะครับ มายืนรอนะครับ ก็จะสะดวกกับเรานะครับ ดูได้นะครับว่าเรามาขบวนไหนนะครับ เป็นขบวนระหว่างประเทศตอนนี้นะครับ ก็จะมีนะครับ ดี แปดแปด นะครับ เป็นขบวนตั้งแต่ตอนเช้าตั้งแต่สถานีเวียงจันทร์ถึงคุนหมิงนะครับ ตอนนี้เราก็ยืนรอนะครับ เพื่อรอเรียกเข้านะครับ กลับไปนะครับที่นะครับ ขบวนรถคันเดิมและก็ตู้เดิมนะครับ โบกี้เดิมของเราและหมายเลขที่นั่งเดิมของเรานะครับ กลับไปขึ้นรถไฟนะครับ เพื่อจะ เดินทางสู่สถานีโม่ฮานเพื่อเข้าสู่ประเทศจีน โม่ฮานหรือบ่อหานนะครับ ที่คนไทยชอบเรียกกันครับ สถานีโม่ฮานนะครับ เราก็นั่งรถไฟต่อไปข้ามอุโมงค์นิดเดียวแป๊บเดียวนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ถึงนะครับสถานีโม่ฮานแล้ว นะครับ ก็ต้องออกจากรถไฟขบวนเดิมนะครับ เพื่อจะทำเรื่องนะครับ ในส่วนของตม.เข้าประเทศจีนนะครับ แบบฟอร์มกรอกให้ชัดเจนนะครับ ตอนนี้เราลงจากขบวนรถไฟนะครับ เดินลงมานะครับ ยังสถานีด้านล่างนะครับ ที่สถานีบ่อหานหรือโม่ฮานนะฮะ นี่เราก็ลงมานะครับ บางคนลงผิดทางนะครับ ก็จะต้องเดินวนนะครับ เราลงมาพยายามลงมานะครับ ตามตามกันเข้ามานะครับ ลงมาจากสถานีด้านล่างนะครับ เพื่อทำเรื่องนะครับ ในการเข้าสู่ประเทศจีนนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ตม.ครับ สถานีรถไฟนี้จะมีเจ้าหน้าที่ตมนะครับ ตรงนี้นะครับเดินมานะครับ เราจะต้องไปทางซ้ายมือนะครับ พยายามดูป้ายนะครับ ที่ชี้ให้ไปหานะครับ เจ้าหน้าที่ตมนะครับ ส่วนใครที่จะออกจากตรงนี้เลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนจีนนะครับ ใครอยากจะพักที่โมฮานก็จะเลี้ยวขวาครับ หลังจากทำธุรกรรมเรียบร้อยแล้วในเรื่องของตมนะครับ ก็จะเดินนะครับเข้าสถานีนะครับ ออกจากตมมานะครับ ก็จะเดินมานี้เพื่อเข้าสู่สถานีรถไฟโม่ฮานนะครับ กลับขึ้นไปขึ้นนะครับ ขบวนรถคันเดิมที่เรานั่งมานะครับ อันนี้เป็นขบวนรถแบบนะครับที่เรานั่งรวดเดียวตั้งแต่สถานีเวียงจันทร์สู่ประเทศจีนนะครับ สถานีสุดท้ายที่คุนหมิงนะครับ แต่ทริปนี้เราจะไปที่ สิบสอง ปันนานะครับ ตัวนี้ก็โชว์นะครับ ตั๋วรถไฟนะครับ เนี่ยตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับ เข้ามายังสถานีนะครับ มองดูนะครับ ด้านหน้าเรานะครับ ก็จะชี้ไปว่าเราขึ้นนะครับ ชานชาลาที่เท่าไหร่นะครับ ขบวนของเรานะครับ อยู่ชานชาลาที่เท่าไหร่นะครับ ตู้รถไฟมีนะครับ แปด ตู้นะครับ เรานั่งตู้ไหนมานะครับ ดูที่ป้ายนะครับ เราตั้งมาตู้ หก ก็กลับตู้ หก นะครับ ขบวนเดิมนะครับ เพื่อจะมุ่งหน้าไปสู่ สิบสอง ปันนาหรือคุนหมิงนะครับ มีทางสองด้านนะครับ ชานชาลาที่สองที่สามนะครับ ฝั่งนี้อาจจะเป็นตู้ที่หนึ่งถึงหก ฝั่งซ้ายอาจจะเป็นตู้ที่เจ็ดถึงแปดนะครับ เรานั่งตู้ไหนมาก็ขึ้นให้ถูกทาง แต่โดยส่วนใหญ่คนก็ชอบขึ้นทางบันไดเลื่อนนะครับ จะได้ไม่เหนื่อยนะครับ เราขึ้นไปเสร็จปุ๊บนะครับ ก็เดินย้อนกลับมายังขบวนนะครับ ยังตู้โบกี้นะครับ โบกี้ที่เรานั่งมาตู้ไหนนะครับ ไปนั่งที่เดิม ตู้เดิมนะครับ เพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่ สิบสอง ปันนาหรือคุนหมิงนะครับ นะครับ กลับไปนั่งขบวนเดิมนะครับนะดูให้ดีนะครับ ที่นั่งอย่างที่บอกครับ มี ยี่สิบ ที่นั่งนะครับ มี ยี่สิบ แถวนะครับ มี ยี่สิบ แถวนะครับ เราอยู่แถวไหนที่นั่งอะไรนะครับ ก็ตามปี้ที่ตั๋วที่เราได้ อ้าว ตอนนี้นะครับ เดินทางมาแล้วนะครับ ก็ถึงประมาณใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆนะครับ ก็จะมาถึงสถานี สิบสอง ปันนา จุดหมายปลายทางของเราแล้วนะครับ ก็เดินลงนะครับ ออกจากสถานีรถไฟ ออกจากรถไฟนะครับ ออกเพื่อออกจากสถานีรถไฟ สิบสอง ปันนานะครับ เพื่อไปท่องเที่ยวต่อที่ สิบสอง ปันนานะครับ ถึง สิบสอง ปันนาแล้วนะครับ นี่ก็วิวทิวทัศน์นะครับ เราจะพาทุกท่านนะครับ เดินทางเข้าสู่ที่พักหรือจะไปสถานที่ท่องเที่ยวตามแต่โปรแกรมที่วางไว้นะครับ อันนี้คือที่พักที่เราบริการลูกค้า และนี่คือตลาดเก้าจองสิบสองเจียงนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ